เข้าสู่ช่วงเทศกาลปีใหม่นับถอยหลังอีกประมาณ 7-8 วันนะคะ
1 อาทิตย์นะคะ
ใช่แล้วนะคะในเรื่องของบรรยากาศการซื้อขายของชำร่วยเทศกาลปีใหม่ก็เป็นไปอย่างคึกคักค่ะล่าสุดค่ะร้านจำหน่ายของชำร่วยที่จังหวัดเชียงใหม่ช่วงใกล้เทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้มีนักเรียนนักศึกษาค่ะรวมถึงประชาชนพากันนะคะไปซื้อของตกแต่งบ้านทำให้ยอดขายเพิ่มขึ้นมากกว่า 50% ค่ะ ร้านดากอนนะคะซึ่งจำหน่ายของชำร่วยและสินค้าที่ตกแต่งและประดับบ้านในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เป็นสินค้าที่นำเข้าจากต่างประเทศย่านถนนโชตนาในตัวเมืองเชียงใหม่ค่ะใกล้ช่วงคริสต์มาสและส่งท้ายปีนะคะก็จะมีเหล่านักเรียนนักศึกษาและประชาชนพากันไปเลือกซื้อสินค้าเพื่อนำไปตกแต่งประดับประดาบ้านจัดงานคริสต์มาสและงานปีใหม่หรือจะเป็นการซื้อของชำร่วยรวมถึงของที่ระลึกค่ะเพื่อนำไปเป็นของขวัญปีใหม่สามารถนำไปแลกที่โรงเรียนที่ทำงานทำให้บรรยากาศนะคะภายในร้านเป็นไปอย่างคึกคักค่ะ
ต้องบอกว่าลูกค้าเยอะจริงๆนะคะ ซึ่งพนักงานขายของก็บอกว่าช่วงนี้บรรยากาศคึกคักมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ ซึ่งทางร้านมีการนำสินค้าชิ้นเล็กชิ้นใหญ่นับหมื่นชิ้นเลยนะคะ มาให้เลือกซื้อ มีราคาตั้งแต่หลักร้อยไปจนถึงหลักพันค่ะ ทางร้านยังรับห่อของขวัญให้กับลูกค้าฟรีด้วยนะคะ นอกจากนี้พิเศษค่ะนี่เลย เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งทำให้ยอดขายเพิ่มสูงขึ้นมากกว่า50%และยิ่งช่วงนี้ใกล้จะสิ้นปี บรรยากาศก็ยิ่งคึกคักมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่งผลให้ยอดขายเพิ่มขึ้นตามไปด้วยค่ะ แต่ว่าทั้งพนักงานแล้วก็ลูกค้าในร้านสวมใส่หน้ากากอนามัยกันทุกคนเลยนะคะ ซึ่งให้ความร่วมมือกันเป็นอย่างดี เพื่อความปลอดภัยกาดจะได้ไม่ตกกันนั่นเองค่ะ
ค่ะก็ต้องขอชื่นชมนะคะประชาชนที่ไปเลือกซื้อสินค้า
ค่ะ
สวมใส่หน้ากากทุกคนเลยนะคะก็